เจ้าอินทรีแดงกับเส้นทางที่ไม่ได้อยู่ในแผนที่ บางเส้นทางไม่มีในแผนที่ บางเส้นทางไม่มีแม้กระทั่งชื่อ แต่หัวใจจำได้แม่นยำ วันนี้ผมกับเจ้าอินทรีแดง ออกเดินทางโดยไม่มีจุดหมาย อ่า มุมตรงนี้เวิ้งน้ำกว้าง แสงแดดอ่อนๆ สะบัดแข้งสะบัดขา สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าปอดกันหน่อย เฮ้ย ช่างสดชื่นเหลือเกิน สำหรับผมแล้วเพื่อนในระหว่างการเดินทางขาดไม่ได้เลย มินิมอล หม้อต้มกาแฟใบจิ๋ว ต้มมาแบบเดือดปุดๆ บนเตาไฟ ปิกนิกพกพา ฮ่าฮ่า กลิ่นหอมกลุ่นๆของกาแฟ ลอยอ้อยอิง เคล้าสายลมบางๆ สายลมบางๆ คลุกเคล้ากับรสชาติของกาแฟ อุ่นๆร้อนๆ มินิมอล ใบจิ๋ว ถือว่าเยี่ยมเลย <laughs> โอเคเยี่ยมเลย <laughs> มือสัมผัสน้ำเย็นๆ สาดล้างหน้า ชะล้างความเมื่อยล้า ความเย็นไหลผ่านลงคอ ปลุกชีวิตให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง เสียงลมกระซิบเบาๆข้างหู แสงแดดอ่อนๆ ทาบไล้ปลายยอดไม้ ประกายแสงแดดสะท้อนผิวน้ำระยิบระยับ ราวกับอัญมณีที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ ผมชูสองแขนขึ้นฟ้า เหวี่ยงพร้อมกับน้ำเย็นๆใสๆล้างหน้าอีกครั้ง อ้า ความสดชื่นฟินๆยามเช้า ปลุกผมให้ตื่นอีกครั้ง ผมชูสองแขนขึ้นฟ้า เหวี่ยงแขน เหวี่ยงขา ปลดปล่อยพลังงานเก่าออกไป สูดลมหายใจใหม่เข้าให้เต็มปอด ตบด้วยน้ำใสๆเย็นๆลงคอ สดชื่นสดชื่น เหวี่ยงแขนเหวี่ยงขาเบาๆ เพื่อสลัดความเมื่อยล้า เพื่อความสดชื่นใหม่ของวันใหม่ นั่งนิ่งๆบนเบาะเจ้าอินทรีแดง ปล่อยใจให้ลอยละล่องไปกับสายน้ำระยิบระยับตรงหน้า เสียงหนึ่งดังแว่วเข้ามาในใจ The CALL เสียงเรียกจากธรรมชาติ เสียงที่พาเรากลับมาพบตัวเองอีกครั้ง KIVI LIFE ลมหายใจอิสระ กดติดตามช่องไว้นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ